สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ หลังจากที่ขายผลไม้ออนไลน์เสร็จเลยนะคะ ก็ พาน้องมาอาบน้ำนะคะ พาน้องทรัพย์มงคลมาอาบน้ำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ตอนนี้นะคะ น้องเขากำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ขายผลไม้เสร็จแล้วก็พาน้องมาอาบน้ำพักผ่อนนะคะ
รับไปเยอะจัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดติดตามต่อๆนะคะ ดื่มน้ำนะคะ น้องก็ดื่มน้ำแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะน้องก็ดื่มน้ำก่อนนะคะ นอนเร็วทรัพย์มงคลนอนอาบน้ำก่อนเร็วดื่มน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำนะคะ ถูตัวนะจ๊ะ อ้าวบนสูงแล้วยัง ทรัพย์มงคลก็ถูตัวแล้วนะคะ อ้าวตักเร็วตัก ตัก ตัก
บน บนสูง บน บน โอ้ย เดี๋ยวลง
ตัวนี้ก็ถือตัวใหญ่เลยนะคะจากที่ปลา ขายผลไม้เสร็จนะคะก็อาบน้ำให้น้องนะคะได้เย็นตัวนะคะสบายใจนะคะ โอ้ นอนลงอย่างแรงเลย อ้าวถูเข้าไป ถูอย่างสบายตัวมากเลยนะคะ โอ้ยตด ตดเสียงดังพูดเลยนะคะ อืม ยืดลุกขึ้นแล้ว
พัก พักบน
คุณพ่อคุณแม่นะคะมาดูน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ ไปเร็วมา ไปเร็วตาไปเร็วเร็ว ถอยถอยเร็วไปตามตาเร็ว อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปประจำที่นะคะของน้องเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ น้องทรัพย์มงคลนะคะก็ประจำที่นะคะของน้องนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเร็วไปตามตาเร็วเออ โอ้ยไปแล้วนะคะ
เก็บมา เก็บ เก็บอีก
ก็แวะเอาสับปะรดหอบเอาสับปะรดไปปอกด้วยนะคะ
หอมเอา หอมมา หอม มันเดินไปไม่ได้โบ้ฮะ
ไปแล้วนะคะ
ไป
อันนี้ก็ประกายแก้วนะคะน้องประกายแก้วค่ะแล้วก็แม่ใบเฟิร์นนะคะ กายแก้วขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงหวานหน่อยจ้าประกายแก้ว ขอเสียงหวานหวานได้ไหมจ้าประกายแก้วจ้า นี่ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาประจำที่เหมือนเดิมนะคะ น้องก็มาหลบอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะหลบแดดอยู่ในป่านะคะตอนนี้ก็อากาศยังร้อนนะคะเอาน้องไปไว้ข้างนอกยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวตอนตกตอนเย็นนะคะก็จะเอาน้องไปอาบน้ำเสร็จนะคะก็จะเอาไว้ไปที่ประจำที่ของน้องที่นอนของน้องนะคะทุกๆวันนะคะอยู่ข้างหน้านะคะอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะอยู่ใกล้บ้านควานนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วนะคะก็กดไลค์กดแชร์ต่อๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีและแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสามเชือกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะสุขภาพพามัยแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะทำกิจการใดอยู่ทุกวันนี้นะคะขอขอให้รุ่งเรืองนะคะรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ น้องก็อายุนะคะ อายุสิบสี่ปีนะคะ เป็นช้างเพศผู้นะคะ เป็นช้างสีดอนะคะ กำลังวัยหนุ่มวัยกินนะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องก็กำลังวัยหนุ่ม กำลังวัยกินวัยนอนนะคะ น้องก็สับปะรดนะคะ คะแนนที่ได้มานะคะ ก็ไปซื้อต้นสับปะรดมาให้น้องนะคะ ได้รับประทานนะคะ วันวันหนึ่งนะคะ น้องก็กินเยอะมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเราก็ต้องให้น้องได้กินอิ่มท้องนะคะ เราก็ได้สบายใจนะคะ ถ้าได้อิ่มท้องก็สบายใจค่ะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ก็เวลาเหมือนเดิมนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อุดหนุนเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสามเชือกด้วยนะคะ ตาเยิ้มนะคะ ตาเยิ้มเหมือนน้อง <laughs> อยากเหมือนจะจะหลับนะคะ ทั้งกินทั้งเคี้ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะกินนะคะ เขาก็จะต้องสลัดดินนะคะ สลัดดินออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกินนะคะ น้องรู้นะคะ น้องรู้ว่ามันมีดินนะคะ อยู่ในต้นสับปะรดแล้วก็ใช้สลัดสลัดให้ดินออกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าค่อยค่อยกินนะคะ ค่อยกินค่ะ เขาจะต้องตีตีสลัดสลัดก่อนนะคะ น้องคน สวัสดีเหรอ <laughs> หนุ่มรูปหล่อนะคะ เนื้อตัวดำปื้ดเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ถ้าอาบน้ำเสร็จนะคะ ตัวจะจะดำปื้ดเลยนะคะ รูปหล่อนะคะ รูปหล่อของเรานะคะ รูปหล่อเสียงหวานนะคะ น้องทรัพย์มงคลรูปหล่อเสียงหวานนะคะ ประจำสวนนะคะ เสียงหวานประจำสวนนะคะ สวัสดีก็งาม เสียงก็หวานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ น้องก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีครับ